มาเด้อ มาเด้อ มากินบักสีดา หรือฝรั่งนะครับ กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็ต้องกินผลไม้ หาผลไม้กินกันนะครับ เพื่อร่างกายจะได้รับสารอาหารให้ครบ 5 หมู่นะครับ นี่ หมากฝรั่ง หรือบักสีดานะครับ มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันครับ กินข้าวกินปลา แล้วก็หาผลไม้ ของคาวของหวาน กินกันนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีพลังต่อสู้งานกันต่อไป สู้ๆ ครับทุกคน สวัสดีครับ